โอเคผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ของ Mining Simulator ทู อีกแล้วนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาซื้อ pickaxe อันใหม่ละกัน มันอยู่ตรงไหนวะ ลืม เออ นี่เลย เรามาตรงร้านค้า Rebirth นะ นี่เลย อันนี้จะเป็น pickaxe ที่อัปเดตมาครั้งที่แล้วนะ ใช่หรือเปล่าวะ เออ ใช่แหละ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เพชร เรามีอยู่ เก้าพันสี่ร้อย โอ้โห แล้วผมก็ทำการซื้อ game pass อันนี้มานะ gem คูณสองนะตรงนี้ ซื้อมาเรียบร้อยนะ สามร้อยกว่า Robux สามร้อยห้าสิบ Robux มั้งจำไม่ผิด ก็เอาง่ายๆคือเรามาเราจะมา rebirth กันดีกว่านะวันนี้ ก็ตอนนี้ประมาณ สามสิบเอ้ยสามร้อย gem นะ ต่อหนึ่งครั้ง สามร้อย gem ถ้าเกิดคิดกันเล่นๆก็ ยี่สิบสาม ครั้งนะครับผม โอเค เราจะมา rebirth ยี่สิบสาม ครั้งตอนนี้ราคา rebirth อยู่ที่ หก บี นะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ จริงๆเนี่ยผมอยากจะมาซื้อตรงนี้ gem enchant ตรงนี้มากเลยนะ คือเนี่ยอยากล็อกแบบว่าล็อกชั้นไว้นะ ถ้าเกิดเรา rebirth กลับมาใหม่ก็ไม่ต้องอันนั้นไม่ต้องอะไรนะ ไม่ต้องขุดไปใหม่ไงหรือเราจะซื้อดีวะ เอ่อไม่ซื้อดีกว่า เรามีวิธีของเราอยู่นะตอนนี้ ไป เดี๋ยวไปดูเลยวิธีผมเป็นไงนะ โอเค มาละ นี่เลยวิธีของเรา เราใช้บั๊กตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับผม ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มานี่ ปึ๊บ มาเรียบร้อยฮะ <laughs> ที่ไม่โคตรเกรียนเลยแม่งวิธีนี้ มาเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะ ยี่สิบสามครั้งเองเนาะ จิบจิบยาวๆอะอ๋อ โอเค ผมลืมให้ดูอีกอย่างหนึ่งไปแล้วก็คือ ผม rebirth มา สิบสี่ ครั้งแล้วนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่า หก บี เนี่ยมันไม่ยากนะ นี่ ครั้งต่อไปก็คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วอะราคาของอะคิดดูดิ มันก็ไม่ยากนะ ถ้าเกิดเรามาวิธีนี้ โคตรทางลัดเลยตรงเนี้ย <laughs> เราจะเน้นแร่ที่มีประโยชน์เท่านั้นนะ เราจะไม่เน้นแร่ขยะเท่าไหร่ ไปฮะ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight
เฮ้ยผมว่านะ ต้องซื้อว่ะอันนั้น <laughs> ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว น่าเดือโดนล็อกชั้นมาละ เดี๋ยวเรามาซื้อนี่เลยแล้วกันนะทุกคน พันสองเองนะ ก็ทีเดียวได้ป่าวะ อ้าว ยังล็อกอยู่อีกเหรอ หรือว่าเราซื้อนี่ช้าไป อืม ผมว่าน่าใช่นะ โอ teleport ไปไม่ได้ด้วย เออ โดนล้าง teleport ไปแล้ว เดี๋ยวผมหาทางลงก็ได้วะ ผมว่าต้องรอดู rebirth ข้างหน้านะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมอาจจะกดช้าไปหน่อยนะ
Two thousand years later.
ในที่สุดเราก็ได้มาสักทีนะ ตอนนี้ไม่ต้องสงสัยนะว่าผมหายไปไหนก็คือมันข้ามวันมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ โอ้มีอีเวนต์ lucky คูณสองเลยนะ ตอนนี้ขอรับเพชร ทุย ขอรับเพชรเพิ่มแป๊บหนึ่งนะ สามร้อยห้าสิบ อีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียว เดี๋ยวก่อนนะ มี factory มาทุกคน คืออะไรอะ craft เหรอ คือ craft อะไร อ๋อ craft ตัวเหรอใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยมีอัปเดตมา จริงๆเลย แค่แป๊บเดียวเองนะ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อนี้เอง อะไรวะเนี่ย อัปเดตเร็วเกินเกมนี้ แหมไม่ต้องรีบมานะ เดี๋ยว เดี๋ยวหมดเร็ว ไม่ต้องรีบมา เดี๋ยวหมดเร็ว เดี๋ยวเหมือนเพชรซิมมาโอ้โห ไปซะละ มา เดี๋ยวเราไปซื้อนั้นกันเลยดีกว่านะ แต่ว่าผมยังงงอยู่ว่าไอ้ Factory นี่ทำอะไรได้ แต่รู้เลยว่ามัน craft ได้นะทุกคน เดี๋ยวลองดูซิ craft เหรอ สามสิบนาที ลอง craft ดูดีปะ เดี๋ยวค่อยดีกว่า เออจุติผมแค่ยี่สิบสองนะทุกคน แต่ว่าเพชรผมเนี่ยมันได้จากเอ่อ achievement ตรงนี้นะ มันได้เยอะหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อเลยดีกว่านะ นี่ร้านค้ารีเบิร์ตเอ้า <laughs> อันนี้ก็มาใหม่เหรอ อะไรวะเนี่ย งั้นผมจัดเลยละกันนะ ตอนแรกว่าจะซื้อนี้ไม่ซื้อละ ซื้อนี้เลยดีกว่า <laughs> โอ้โห จัดไปฮะสองหมื่น เฮ้ย เอ้า <laughs> อะไรเนี่ย The fuck เดี๋ยวผมค่อยมารีวิวให้ดูแล้วกันนะ ตอนนี้เรา โอ้โห ไม่รู้จะทำไง <laughs> เฮ้ย ขอตัดคลิปไปทำคลิปรีวิวก่อนได้ปะ <laughs> งงอยู่ตอนนี้ โอเคไม่เป็นไรอะเราก็ได้อุปกรณ์ใหม่มาละ ตอนนี้เรามีนี่ โอ้โห อย่างแรงอะทุกคน Enchant Speed เอ่อ ถ้าเป็น Speed เนี่ย มันจะ ขุดเร็วขึ้นนะ ผมว่าเอา speed ไปก่อน อ่า แล้วก็หาที่ craft ต่อนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เอานะ โอเค เอาแค่ เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็อันนี้ล่ะ อู้นี่สามร้อยได้อยู่นะ ได้อยู่ ก็ไม่แพงมากนะ เฮ้ย <laughs> ไม่สวยเลยว่ะ skin แม่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยน เปลี่ยน skin แป๊บหนึ่งนะ ตรงไหนวะ เออ สีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวลองไปขุดดูดีกว่าไหม ผมว่าน่าจะขุดเร็วมากอะ่ะ เดี๋ยวลองก่อนนะ เดี๋ยวลองก่อน โอ้โห อยู่ดีๆก็มีอัปเดตมานะ ผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ไป ไปต่อดิ อุ้ย ก็ไม่เร็วมากนี่หว่า หรือผมคิดไปเอง ขออนุญาตนะทุกคน ขออนุญาตใช้วิธีเดิมนะ แป๊บ มาดูดิ ขุดแร่เป็นไงบ้างอะ ด่วน เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ก็เร็วกว่าเดิมนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวขออัพให้ตันก่อนละกันเนาะ โอเค คลิปหน้าน่าจะตันแล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตันนะ เพชรเราหมดแล้ว โอ้โห ขุดเร็วว่ะ เร็วจริง ขุดแร่อย่างดีเลย อันใหม่อ่ะ เฮ้ย จัดไปฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวลองไปขุดแร่นั้นก่อนดีกว่านะ ไอ้แร่อะไรนะ แร่ใหม่ แร่ใหม่ โลกใหม่ ตอนนี้เราอยู่โลกใหม่นะทุกคน ผมว่ายังไงก็ยังตีไม่เข้าอ่ะ เอาจริงปะ เนี่ย โห กว่าจะแตกอะดูดิ <laughs> โคตรจะนานนะ เฮ้ย แต่ขุดแร่เร็วจริง อันนี้แร่ใหม่นะทุกคน นี่ โห เอาเรื่องว่ะ ถือว่าใช้ได้นะทุกคนที่ขุดอันใหม่ โอเค ที่ขุดนี้ก็ได้มาที่ครอบครองที่เรียบร้อยนะ น่าจะแพงสุดในนี้แล้วแหละ แบบว่าไม่นับใช้ Robux ซื้อนะ ทรงก็แบบว่าโคตรจะเท่แต่ตอนแรกเราจะซื้ออันนี้นะทุกคนไม่ใช่ ตอนแรกเราเนี่ยจะซื้ออันนี้เว้ย แต่ทีเนี้ยมันมีอัปเดตมาแล้วตอนเข้าเกมอ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันมีอัปเดตไง ไม่ได้ดูหน้าปกมา แม่ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไว้ดูกระเป๋านี้แล้วกันนะหมื่นสองโอ้โหสุดยอดเลยแพงจัดจัดมา เดี๋ยวมาดู preview คร่าวๆนี้มีอะไรมาบ้างนะ โอ้อันนี้เหมือนแบบ เหมือนแบบ Battle Pass อาร์ วี รู้จักปะ เออ เดี๋ยว Unlock มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะโอ้เอาเรื่องอยู่นะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ซีซั่นหนึ่ง แจกของเหรอ น่าจะเป็น quest รายวันนะฮะ ตรงนี้เป็น Premium Pass เอาเรื่อง Premium Pass นี่ก็ สามสิบ วันนะ สองร้อยยี่สิบเก้า Robux ประมาณ สามสิบ ยี่สิบเจ็ด วันนั่นแหละ เฮ้ย มันอัปเดตมันเร็วขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวมาเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวทำต่อจากคลิปนี้เลยนะ โอเคฮะ ใครยังไม่ติดตามฝากติดตามมาด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ